เจ็บตา,บาตายด้วย่งเจ็บตากระด้างดีสุดมีมี <that> <the most> <news> เอ๋ขี่ลายอันนี้เนาะอุ้ยโหให้ขี่ลายค่ะจะมีมีจะมีมีวันนี้วันนี้ห้าสิบแปดปากเซ่พี่เนาะอันนั้นเอฟซีฝากเงินมา จะเสียวยังเคยเสมาให้เอายังัน่ไหนันยังนันใส่แผ่นเพลดเดียวะอีอันนี้มันมันขี่มันก็ันนั้นมันยังหอหายนาะปีเราบ่ขึ้นไงแล้วเ่อนเพิ่นมันขีใช่อาใส่ยังใส่ใส่กออมก้อนใส่จะผ้าออกเนาะออก้อมก็ม่จะังเสยังบปังเสยังเรอามนี่ประมาณเดือนสองเดือนนะพี่แต่ว่าเสืออมาเมื่อวานิไปปากเซพี่น้องน้า่ายส้ามีมี ทีนี่ฝากเงินมาแล้วสมาเรียงมุกระทะ a s a b ขอว่าเอ้ยวิ่งมุกัระ t h แล้วแต่ดวายังกรไดเนี่ยจำเป็นสาวมีมีซาโดอาจาเอายังสิเบสิกไหมาจอันนี้จำเป็นเนีใส่มาตอกแตกก็มีอาสิผ้าผาบ่ผามีอนผานมอนบอาเราผาอันนี้ก็ได้ส ขาอเองขาคนหนูขาแบบปูเล็กหน่อยนอตเออนุ่มๆมันเป็นแนวอะไรเดี๋ยวประเด็นเอาเป็นแนวแบบเฟนซีดแบบนั้นยินได้แฟนซีดหน่อยวะเออเอาอันนู้นเออแบบเออแบบนันเป็นแนวอะไรวะแบบแม็กระดูกเหรอแบบมันเป็นกระดูกโอ้ยแบบของชาลอยช่ายังไหนแหบมันเนาะทีเนาะมันหันทีเนาะเล็กดอยเออเดี๋ยวก็จะไปห้เพื่อนเอาน่อยได้เลยมันก็จะเห็น มีอะไรมีใายอยู่สเปนสิแต um. uh, <laughs> ่วตลาดกับ <Applic ations aesthetic nose> <rast> ่น hmm, <guess> ิบเนาะเอะฮีบันีบัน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 ฮีบันมมีนเกี่ยงั้เนียฮิบันอะไะฮิตอนโย่ีเนาะีได้เล สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสู้สู้คนเด้อดีๆตัดนะครับตัดตัวสองมาสู้คนดีพี่น้องเมื่อนี้ที่เขาไปในเมืองเขาไปปากเซ่เออพี่น้องเลยไปหาหมอเนาะหาหมอแข่าเมื่อนี้ก็เลยาว่าที่หาหลอดืู้ท้องเมื่ห้ลูกตาบอดติเลยพี่น้องเพราะว่าที่นี่ตาดเงินมาให้นี่พื้นนี่แหละเวลาตาดเงินมาเวทมุกตะ ไอ้บอบบี้กินแน่เครื่องบอบบี้กินมาท่านหลายเจ้าสี่หน่อมือทางบ้านเนาะกับสีคลุ่มหมอบหมอกรรมก่อนเนาะออกออกกรรมกันอีกกินนังมาท่านหลายสี่หน่องทีนี้ก็อีต้นเทนแบบด้อยด้อยแบบพร้อมแห้งแล้วก็ได้ว่าโอ้ยสื่อแนี้เนี่ยแล้วก็เลยแบบอ่ะจิ้บอบบี้กินมาไลายวันสุดเลยบางสี่้าสี่แนวจำเป็นต้องมาหาบอบบี้แต่ไม่เข้าใจพี่แต่นี่ใจรจาเด้นทางสื่อเด่น อหัวร้ายพี่น้องเดินทางก่อนไปหัวร้ายปาร์เซ่แล้วพี่น้องไปแล้วเวียกแล้วเนาะแล้วสิขึ้นมาเบิ่งที่บอบบี้สั่งอยู่ฮานเจสิมีจะบอกเนาะซาบบี้พี่น้องมีขนาดจะมีจะขึ้นไปเบิ่งกันพี่น้องยู่ฮางในปาร์เซ่แหละหัวร้ายแล้วเนาะเขาจะเอาซีนี่แล้วแห่บอบบี้ซีนี่เนาะมันเบิ่งกูสิหิวไป อันนี้หางตัวดีสีแซนนี่ซื้อสายปกติจนทั่วหหางนะแบบไม่อได้ลยเนาะซีสีส้มฟูส,สีแซนสีชิ้นหาแบบนะั้นแห้งเกินอยากัห้านก็นำมาแหว,ตล,นะวตลาดน้องแหววตลาดน้องหอยมาสี่อันคลองเห็ดหมูกระทะ ิงใหม่สองพันเนาะเอาห้าสิบพันก็ได้ผู้สาวนี่ที่จะมาเขินกล่องเนาะจะเป็นหอนครับเสียบเอ็นบานเข้าไปเนาะตับไก่บอสเนี่ออยห mm hmm. ัวใจกับหลิงมุหัวใจกัะ าแวะตลาดน้องหอยมาเส,สื่อนซีไปเห็ดมุกกระถางกินกับทีมงานทางเราเสื่อเตยซินกับอันนั้นเ์็ดแธดพี่น้องเยเพราวะว่าไปเลยกิน,นอะนรในรนแหละก็เลยว่ามาแวะอยู่ที่ตลาดน้องหอยอไม่ขายเลิกเขีย่ยมาไอ้เนาะทุกมุกหนึสี่มุกหามุก กเน,นี่ยมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องอไปฟาเซ่แต่ก็เลยถ่ายคลิปยังรลายพี่น้องมันหอนหลายลกับประจักษ์สื่อถ่ายนะไปเลือกสื่อของไห้สาวก็ปีแล้วก็สื่ออันมุกตะน้องเหมือนกินกับทีมงานหนล,ลายๆคนเฮ้ยฮอตซีมาฮอตี่มาให้ก็ปีแล้วก็ลองให้ลูกมันนอนเบิงพี่น,น้อง ขอใบ้านพอดีมือเลือเพื่อนไห้ดอนน้อยนึงซบโด้เด้กูไปหาสื่ออัน่ะให้มึงย่างทั่วหางอยู่มีอยู่มีแต่ว่ะขึ้นสื่อว่ามี่กูหิวเลาะหางอยู่เขาสิว่าอู้วไอดีเรามาหาสื่อของให้ลูกเราเขาสิว่าคือขนาดเลย อยากอยู่เด้แต่ว่ากกินอะไรกินอะไรเนาะอุดีใจด้วยนะครับอเม่ถืออันนี้เห็นไหมข้าวเทียนทางพุทธคำยาเสียเอาอันนี้ให้ซาบะบีขอบคุณพินิกด้วยจ้าทางสวีเดนเนาะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลรอกก็ให้ซาบะบีแล้วก็ให้เปินลองเบิงโอ้ยถัวมันใหญ่กินบะไรเลอเนาะพินิกอันนั้นว่าสิให้กินหม้อกระทะโอ้ขอบคุณทีกินบะไรแม่มาอยู่ทางบ้านเฮา ไม่ดุอ่อนไม่ดุอ่อนกินไรอันเดิมทรายเื่4แสน4แสน0ปส่งสีนเนะของแท้4แสนเด็กพี่น้องแม่นวะแนวนอนจังฉีแต่วะเออให้เด็กน้องนองดูสิขอบคุณพี่นิกเตอร์ทางสวีเดนพี่น้องหอนหอไปปากเซ่เหมือนไปตัดผมเนี่ยไปอันเนี่ไป Đây, à, đi thì nó nào đây Đọc nhỉ? hải cũng Có tem đấy mười này Mới rồi hãy thêm ngàn, cứ ăn thêm ngàn vào Phải đọc nữa bây giờ này Ồ Ăn ăn tè của thử cái này khỏi bỏ Thử bớt này đi chay thế, thử nọn đấy Đây Mà Cái ขอบขอบคุณพีนพ่นิกเจ้าพินิจท่างสวีสดเดนนัสือ่ออันนั้นอันนี้แหละเพื่อนว่าแห่งเลี้ยงมุกกะแต่ว่าอบอบบี้กินบะไรก็เลยว่าเปลี่ยนจากสื่อมุกกะเอาไปสื่อยังก็ได้ที่มันจําเป็นเนาะซาบอบบี้เพื่อนว่าอันนี้แล้วจำเป็นมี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 มมมได้อันนี้คืองบม,ม,มันขาดแทบมันเนาะอันนี้เลยซื้อมันนอนเหรปอปะ อตื่นมันบว่าีบกว่มีแนวฮอ่เดีมันตื่นนะพอดีเลยหง่อมันตื่นมามันมาหนอเนี่ยคองใหม่พี่น้องอุ้ยเออนะมันกระสีได้นอนแบบอันนี้นะแบบนี้ทั้งหไงทั้งหัวเออเออนะนอแบบนี้มันสีนอนแบบอันนั้นตื่นนะพี่น้องตัวน้น้อยยังชอบพีดัง น้องมีมีเออวันนี you> ้ค hm, ือคืออยู่วันนี้ต้องหักอยอะโอ้ยโอ้ยหายว่ามีเสียงน้องมีมีพี่น้องขอบใจเด้อขอบคุณพี่นิกเด้อจ้าขอบคุณพี่นิกได้ไรพี่นิกเพิ่นก็มีหลานสองคนพอดีบอกป้าตุ่นจะแพ้อี่างนี้ง่ายนะดูน้องวัดนี้น้องเบิ่ไแมกูแม่่พีน้อองย ควางว่าซําใด๋กูย่างเลาะหางซื้อให้มึงกูหิวทงบ่กี่ใหญ่มันย่างดอกสดใจกูเห็นตะละอายเขากะโอ้อีตนโนกว่าเอ้่เป็นหยังเนาะอายก็อดเอาก่บ่อายหยังอายแบบว่าอันโอ้อายดีแล้วคือสิมีูกแลเนาะเลยือเนี่ยอันน้นโอ้ยนคักปเนาะเออเนาะพอดีหวมเด้อเนาะเออตะปุอยู่พี่น้องโอ้ตาหักเออนะขอกบ่จักแล้ว เคยได้มาถามจ้ะดีได้เนาะกูมาถามเนาะกูับกูไปเลยแต่ก็ซื้อแผ่นเพิร์ดแผ่นยังมาแผ่นเพิร์ดมันใส่บบได้มีมเอฟซีผาใครดูยังใส่บบได้ปะใส่ผ้าออมมาเนาะเสร็จขีเสร็จเหนียวน้องนี่มีได้เด้อพี่น้องเอฟซีบอกว่าบาสุกเอิญสาวน้องโกโก้เอฟซีเอฟซีบอกว่าอ้าไปเปลี่ยนซื้อลูกเขาทำไมวันนี้เปลี่ยนเด้อพี่น้องแบบว่าเขาบอกหยอกกันนาว่าหยอกเล็กน้อยเนาะ บัณได้เปลี่ยนสีรูสีมีมีคือเกาเนี่ยแต่บ้านห้าอยากเออคนไก่สิทธิ์กันเถนาเออเดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวลองงบมันบ้างครบิเขางบเบิดอยู่บ่เบิมันมีอันหน่อยอันใหญ่อันถืออันแพ้อันอันนี่ซีแซน0ลายซีแซนสี่สิบห้าพันกีตัวน่อยอย่น้ิตัวน่อยกับสามซนปลายกับบลูเรนกันือว่าเอาตัวนี้ได้มันง่ปมแต่หากดิมันใหญ่พ็ดีโตมเนาะเนอะไดประมาณ จักเดือนเดมันสีนอนได้สเดือนสเดือนสเดือนสหาเดือนเนาะสัมมันแบบนั่งงานพี่น้อวันนี้ก็เพินพินิจานี่มีเออนะนอนสาดนอนอันนี้ก็อันนี้เนาะมันแพอยู่เด้อพี่น้องเห็นสิะขขแลมเลี้ยงมึงบดนี้เลี้ ขาเสร็จใจกได้ร้ายแล้วแบบนี้เพื่อนจะขานุ่มขายังนมมันก็ืน่มองเองแต่ถ้าว่านหดเท้าเพื่อนก็เอามันออกเออก็ห้ซื้อนุ่มยังไม่แห้กินมันจากสลัดซื้อนุ่มคิวห้แคลวันกเหอันนออ้งกเามกินน้ำเปลเพื่อนจัมห้ดแล้วเออกินมแล้ไปบ่งเม่เอาใหม่หมดเลา เห็นคนนี้เนาะทำอะไรหรอแกงหน่อไม้จ้าโอะไหน่อไม้มาแต่ใส่ไปหายิงเบิ่งแม่กูเสือหน่ะมาหายวบ่งงามงามตาหักเป็นตาหักแต่หน่อไม้มาแต่ใส่ไปหาดกีนี่ไปหามาเดียวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยเนี่ยเออเปินไหนน้อยไม่มน่อไม้ป่ากินน้ำเด้อกินมุกกะทะมาแล้วนี่โอ๊ยมาบอกให้กูอยากนะนกูมีแต่อยากเลย จะกินไดไแล้วบะไรมััมันหมอน่ไป้หซาปีใหม่ไปหาวะนี่กูว่ายุมันขืนฟีดอ่นันกูกับไปหาก็อยู่บอสสองปีที่แล้วกูว่าปน่ีนี่ม่เขึ้สิเิงป่าซาปีใหม่ไปเปื่สิ่งป่าพี่น้องเห็ดอนันกินมุกกะทะมีคนสิกินอยู่บ่เลยมาแล้วนี ไม่มาแต่ป่าไม่ไยายาไม่ได้ออกกันบอก่าห้าสิออกแ่ออกแล้เฮ้ยออกจ้าคุณได้ไปกินกระหานได้จ้า่ไ้คุณ้อยคเท่าก็ออกออกเบิร์โอ้ยอเมื่อฮาเปลนเครื่องกันหอนะดิเอออยากิ้วน้ำไาลป่านเดีวมันแสบแสบขานํำเ้อใส่ย่บอ ใส่ไมลยซาโดเลยอันน่ะไม่งามงามไปเบิ่งหรือปตาหักไตาหักเห็นยังง้นหรอเปล่าสบายดีอันนี้อันจานี่น่องซาบะบีเห็นยังนะเข้าใจเดูแหลเอือยเนาะดีเด่ยนะนั่นเบิ่งเอือจะคลองเสื้อขี่เสื้อให้รานอยู่บเซ็่เสื้ขี่ให้ด้านอยู่บ่ เราวมาเจ็ดขี่ร้านน้ำร้านขี่มพิ่งจะเอาเนตีมันเอาเอียงจะล็อกขนไก่เอียงไห้เนาะมาจนนี่ไปจะหน้อยไปเห็ดอันนั้นไปเนี่ยสิเห็ดนี่ตัวอีตีมีอาเลยเนาะตัดผมมาใหม่ห้อนหอนหาบน้ำคุณมาอัญเฉลี จะได้ดีจังไหนครับใจโน่ no. เปิดลิปก่อนอสบายดีเห็นเด้สบายดีป่าลูกมาสบายดีป่าลูกบามีขนมมาป่ะจะเจอน,นะบ้าเด้ okay. ขนมนี่ขนมกับเค้กรอมีแต่ขนมบาร์มัมนชือเค้กเค้กมันสิเละเห็นติโอ้มีอย่านี้น้ำ นี่น้ำหวานน้ำเลยนี่เอาขหวานเหรอเอ๊ถือถือถือมากนำ้ำหวานอามาสั้นอามาเอามา,เอา,มาเอาขนมสาสั้นอ้หูเสียดลยขนมโอ้พี่พี่พ,พี่จะเอาไปกินทงนึงเด้บนนดอบ่ะหนั่นเด้อจะอะไรก่อนแบ่งเค็งกันก็ระเบายเอา้าขอบใจก่อนอก่อนเอาหันยจะรือ้อจะให้บอกทุกเทือดที่แล่เวลาแต่ละเทือดเด้อ โอ้ยแบ่งเคิงกันก็ระบ้าเด้ออันนี้สินหมูเดี๋ยวสิเห็ดหมูกระทะกินพี่น้องกินกับทีมงานทีมงานมาเห็ดโอว่นักวะอยากยังบ่นี่เอาแบ่งเอาทุนหนึ่งอันเส้อให้เบาเด้อขนมหันจะกินปลายดอกจอก มอนี้เดชฮันนี่เด้นางลงนางลงขิเดือขี่เดือพี่น้องมาประสบดูฟิ่ดูฟีดูฟี่สอนมันนั่งสิอนมันนั่งสอนจะไรนั่งดีๆนั่งก่อนนั่งก่อนลักกี้นั่งลักกี้นั่งขอมือมานี่มอนี่เป็นไดรมอนี้สอนมาเด้อเดี๋ยวสิดสอนให้เบิ่งเดี๋ยวดีอ่ะ hà uh -huh, này này cứ đó ní thấy nhạt nó thấy nhạt nó hita con hita đáy con hita đáy con nàng long khomu má khomu đấy long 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 con no con nàng long khomu yam กินยิ่งยากกันเด้อเอาเอาหวานให้มันกินสักพี่น้องบัลจังกใสอันนั้นถั่วเห็นหมูกินกับกินมอนี่มันเศร้าครบกันนะเด้อพี่น้องกินน้ำกันบ่เคยครบกันแด้แบบนี้นะจักควบนะมาเหือนเขาตอนนี้มอลูฟี่จะมันกินเกลือใส่ถาดนี่ถาดสีแดงจะใส่ ายบายเจอกันใหนคลิปหน้าบา <Bye. S 1> ยบายสปันเ <c oughs> จ้าบอกกันมค่ะ